ใช่
ฉันเจี๊ยบเลย
ฮัลโหลฮัลโหลสกายได้ยินไหมครับ
มันน่าจะไม่ได้ยินนะคะ
421นะครับ ได้ยินไหม421รถตู้ว่างเปล่ารถตู้ว่างเปล่า
พี่รอพี่รอไดมอนด์ก่อนไดมอนด์ไปจะไป
ว่างสอง
เอางี้
ยกน้ำอีก
สกายเดี๋ยวสกายรถเก็บแล้วเดี๋ยวนั่งไปรถตู้ไว้ไลน์ก็ได้ครับ จะได้ง่าย
Sorry ฮะ
ไหนนี่กันเลย
ๆเอาสูตรเทาไปด้วยเอาสูตรเทาเข้าไปด้วย
อยู่ไหนพี่สุดเทา
ถึงขนาดปีนหลบขึ้นไปข้างบนเลยแล้วตู้วิ่งไป
มันเขาน่าจะกระโดดละมั้งมันเลยขึ้นไปข้างบน
รับแล้วครับ
มาอย่าเพิ่งเล่นกัน มีกี่คัน
มอไซค์ใคร
ว่าย go
มีประมาณ6 คันพี่
ไปลุย
ที่อยู่หน้าบ้าน
พี่รอไดมอนด์มาไดมอนด์ไปยกน้ำให้แม่อยู่
รอ
เซนโดไปเหม่ออยู่ไหนอะบอกเหม่อแป๊บหนึ่งอะ อีไลมึงให้ NPC เดินเล่นบ้างไม่ได้เลยเหรอ ทุกตัวจริง
นัก500 ศพ
มายังวะเนี่ยเซนโดไม้พอง
ไดมอนด์น้อง
นามสกุลเขาอ่านว่าไงพี่ไม้พองไหมปองหรือว่าอะไร
ไม้ปอง
อ๋อ
ถามมาดิพี่เรียกไม้พอง
ไม้พอง
ตอนแรกผมก็งงว่ามันชื่ออะไรไม้พองไหมพองไหมพง
เมื่อก่อนมันเป็นตำนานนะ มันเป็นตำนาน โจรที่ขับรถที่สุดเก่งที่สุดใน private นะไอเซนโดอะ ตำรวจนี่ร้องเจอเซนโดนี่ตำรวจร้อง
เซนโดกับโอเปนคุยกันนี่แยกเสียงแทบไม่ออกเลยอะ
อันนี้จริงครับ มาครบยังนี่
เนี่ย มายังอะเหลือใครยังไม่มา
ไดมอนด์น้องมายัง
คือจะคงน่าจะยัง น้ำกี่ขวดกี่แพ็คดีกว่า
<laughs>
อ้าว
ว่าไป
พี่
ไปเลยก่อนมั้ง
อะไรไหม
รถขับเคลื่อนล้อหน้าเหรอ
เดี๋ยวผมว่าไล่บัมไปก่อนไล่บัมให้พี่ตี
ไปไหนอะเริ่มจากไหนดี
เป็นเบลเหรอ
มันอยู่เลเบลพี่น่าสารรูปถ่ายล่าสุด
จุดไฟนี้ผมกินข้าวนะพี่ พี่ขับผิดเลนอย่างนั้นอ่ะ
ตอนมันแบบขับมาไงแล้วก็ได้แบบชนไปเลย
ไม่รู้จักไม่รู้จักตีเลนสวนเหรอ
เออ ตีสวนเลน มายังมายัง ยัง
โหเกือบชนครับ
อีกสองแพ็ค
ไม่ต้องงกทุกคนไม่ต้องงกเราได้มาเยอะแล้วใส่ไป
เซนโดมาแล้วพี่
น้องไดมอนด์บอกเหลืออีกสองแพ็ค
เซนโดขี่แมคลาเรนมาเลเบลเลย
สองแพ็คก็ค่าละแพ็คเลย
เกิดอะไรขึ้นนะพี่
ไม่กำลังออกไปละ กำลังออกไปล่าอยู่
อ๋อโอเคค่ะเพิ่งมาพี่เมื่อกี้ท้องเสีย
บรรยากาศยามเย็นแสงโคตรแสบตา ไม่มีเลยพี่ในเรเบลไม่มีรถสักคันเลยพี่
ไม่มีงั้นเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึง
มันไม่ได้อยู่ไอ้นี่เหรอที่ไอ้นี่ถ่ายลง
โรงพยาบาลแล้วเปล่า
เป็นเฮียไม่รู้ชอบชอบไปสิงโรงพยาบาลไอ้เฮีย
เมียมันอยู่โรงพยาบาลตัวหนึ่งอ่ะไม่รู้ใครอ่ะพอดีชื่อว่าหมอปะทองอะไรไม่รู้อะ ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ
ในทวิตล่าสุดเมื่อกี้อยู่น้ำมันหรือเปล่า
ใช่ไอ้เฉินน่ะไอ้เฉิน
อ้าวเก็บตัวหลง
ไปน้ำมันหน่อย ไปดูเขาหน่อย
ไปแล้วมั้งมันไปแล้ว
ไปดูกัน
ครับ
ต้องไปแบบไม่ให้มันต้องไปแบบไม่ให้มันตั้งตัว
อยู่ไหนอ่ะผมไปเล่นด้วย
มานอกเมืองมาเร็ว
เวลาไปต้องไปแบบไม่ให้มันตั้งตัว
อยู่ไหนกันนะพี่อยู่น้ำมันกันใช่ปะ
กำลังไปน้ำมัน
มันก็เงียบฉี่
เงียบอ่ะ
เงียบ
กูว่าอยู่นมวัวแน่เลย
เฉินมาถ่ายรูปนมวัวนะพี่ เฉินน่ะมาถ่ายรูปนมวัวอยู่อ่ะ
เอารูปเก่ามาลงปะวะ
เออ
ไม่ได้นะ
เนี่ยได้ไม่อยู่
มันบอกว่าคนเล่นกันไฟเดียวแหละวันนี้
ถ้าอยู่ในบ้านที่หยาบเลยนะ
นี่ก็ไม่จบนะ เดินเปล่ายังไม่เครดิตเหรอ
ไอ้เหี้ยพายุเนี่ยมันมั่วนะไฟเดียวคือไฟไหนเราเล่นตั้งกี่ไฟแล้วฮัลโหล
ไฟเดียวเฮียแลไอ้สัตว์มึงไม่มาเล่นกับพวกกูอ่ะ
อะไรมันวะ
ทำไมบอกว่าอะไร
มันบอก
วันนี้มึงเล่นไฟเดียว
ผมไม่เห็นทวิตเลย
มันเล่นกี่ไฟนะ
โอ้ยวันนี้ก็เล่นเยอะอยู่
ไม่แต่ที่รู้ไอ้พายุมันโง่ไอ้พาราทีมันไม่ได้ทำเชี่ยอะไรหรอก
คือตอนนี้พวกเราอยู่ไหนกันก่อนพวกเราแยกกันแล้ว
พี่อยู่ส้มพี่อยู่ส้ม
ผมอยู่
มารวมส้มก่อนมารวมส้มก่อน รวมส้มก่อนอย่าเพิ่งไปไหนรวมส้มก่อน ส้มก่อน ส้มก่อนรวมส้มก่อน ขึ้นมาเอาลงรถกันทำไม <laughs> ขึ้นนะ ลงส้มก่อนเดี๋ยวเพิ่งวิ่ง รอเพื่อนก่อน ไปถึงถ้ามันอยู่จะได้ลงไปเล่นเลย
ตีมีอาหารไหมพี่
มึงก็ต่ออาหารอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
แต่ผมไม่มีตังค์แล้วพี่
โอ้โห
เลขอะไรเลขอะไร
134พี่
ครับไม่ใช่ตีบิ๊กนะครับ
ถามจริงไม่มีใครซ่อมไฟจริงดิ
มายัง รอก่อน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 
พี่เราไปแอบส่องดูดิพี่อยู่หรือเปล่า
รวมส้มรวมส้ม
รวมส้มก่อนเดี๋ยวพี่ไปส่องเอง
R34ใครอยู่ที่บ้านอ่ะพี่
สี
สีม่วง
ไม่รู้ไอ้พวกเรานี่แหละแต่ไม่รู้ใคร
ไม่ได้ใส่สูทด้วยนะพี่
พี่ไม่อยู่มั้ง
เดี๋ยวมันอยู่นี่
ไม่มีอ่ะ
มีพี่เต๋ไม่น่ามีหรอกมั้ง เฮ้ยไปลงโอ้โหไปอยู่กลางถนนมาเลยขึ้นไปให้รถขึ้นรถเดี๋ยวลงมาดูคนเดียวพอ
ไม่ผมกลัวไง บนรถมันหนาว
กูเนี่ยหนาวลงน้ำมาเลย
โรงพยาบาลแหละผมว่า
คือบอกว่างั้นเนี่ย
เดี๋ยวพี่ อยู่ไม่ชดที่ใหญ่
แล้ววันนี้พวกเส้นส้มรอแล้วกัน
ปะ
เล่นไอ้เหี้ย
ไปโรงพยาบาลดีกว่าปะทุกคน
สิงกับโรงพยาบาล
เดี๋ยวผมดูในเมืองให้พี่
สิ่งเป็นผีเลยอ่ะ
หรืออาจจะไปอยู่เหมืองหรือเปล่า
มันอยู่น้ำมันอยู่กุ้งไว้ไหนเหี้ย
ผมเกรงว่ามันจะเป็นอูดิ
มันไม่ทำงานกันหรอกถ้ามันโดนไล่อย่างเงี้ย
อย่าลืมดิมันทำงานกันเป็นเวลา
ไอ้เหี้ย6-7 คนหน้าโรงพยาบาลแค่นั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่พี่รอเหี้ยเลยอ่ะ
สิ่งเป็นโรงพยาบาล
มันไงว่าแล้ว
สิ่งเป็นผีเลยอ่ะ
กูตีกับใครตีกับคนหรือตีกับผีมันนี่อ่ะ
รถตู้อะไรอยู่โรงพยาบาลเลยล่ะพี่
ขโมยรถตู้น่าจะ
กูตีกับคนป่วยป่วยปะวะไอ้เหี้ย
safe zone อย่าเพิ่งขโมยเลยพี่มันมาทำอะไรอยู่ ถ้าเป็น safe zone
จับเวลาจับเวลา
พี่ไปตีกับพวกบำบัดอยู่อ่ะ
โอ้โหอยู่นานไม่ได้ดิเดี๋ยวผมโดน
รถพัง
ตายค่ะ
ถอยมาแล้วถอยมาก่อนน้อง
พี่ลายเหมือนรถแบทแมนอ่ะ
แต่ที่เรารู้ว่านะโรงพยาบาลเต็ม
ไอ้อีหลายจะเบียดรถกูทำไมมึงไปก่อนเลย
เล่นกับมันบางอย่างนี้
เล่นไปแล้วกำลังจะไปเลยไปรอเลยไปรอแถวหน้าโรงพยาบาลเลยแต่อย่าบุบบาปเข้าไปนะโดนส้นตีนนะเย็นๆนะทุกคน
ถ้าวนกลับเข้าเมืองพี่พวกพี่ปะ
ใช่กำลังวน
ชัดเจน มันเยอะนะพี่ผมบอกก่อน
ประมาณ
ถึง
เรามีเกือบ20 คนอ่ะ17 18อ่ะ
ก็แล้วแต่พี่เลย
16 17เราก็ประมาณนั้นปะ
ผมเอาเพนใส่ช่อง
แต่ว่ามันจะเยอะกว่าไหมแล้วแรกที่อยู่ข้างบน
ใช่
ไม่รอบแรกเรามากันจริงๆมันคนเท่ากันนะพี่แต่เราเข้าไม่พร้อมกัน
เข้านะ มันล้มเราล้มกี่คนมันล้ม
เราน้อยกว่า
ประมาณ
เห็นทรัพยากรมันไม่ครบนะพี่มันไม่ได้ปั๊ม เปิดมันไม่มีดีกว่า
มันปั๊มกระจายเลยมันปั๊มแล้วปั๊มอีกปั๊มแล้วปั๊มอีกเลย
หรือว่าจอผมมันบั๊กแล้ววะ พี่อยู่ไหนกันแล้ววะ
ไม่ต้องใส่นะเมื่อกี้แม่งเล่นมือเดียว เล่นมือเดียวแล้วก็สมาธิอย่างอื่นอยู่
เฮ้ยแก๊งสูตรเปล่าตกใจ
ตกใจนึกว่าโดนล้อมด้วยไฮเชสไอ้เหี้ย
เบรกไม่จัด
เอาไงพี่
ตกใจนึกว่าโดนล้อมด้วยไฮเชสอยู่เชี่ย
ใจเลย
ใจเย็นพี่
วาร์ปจัด
หน้าโรงพยาบาล แต่รถผมแดงนะ
จัดเลยปะล่ะ
รอ มันขึ้นรถแล้วมันขึ้นรถแล้ว
รถละ
เรามารวมกันได้ไหม
ส่งพระเจริญแล้วจริง
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจพี่ตำรวจ
อย่าเพิ่งทำอะไรรอกัน
มันชอบไปตำรวจคอยคุ้มกลางหัวแล้วไงวะ
ขึ้นไปเลือกตึกเดิมชัวร์ๆเลย
ตำรวจขับรถ เอ้า ตำรวจเข้าซอกทำไมอ่ะ
พี่สูเท้าเล่นด้วยใช่ไหม
ตำรวจเขามึนเหรอ
ใช่ใช่เขาใส่สูทเปล่า
เขาใส่พี่เขาใส่ เขาใส่พี่
เขาอยู่ไหนอะ
ขาวนี่รถมันหมดเลยเนี่ยมันจะมาทางผมนะ
อยู่ข้างผมเนี่ย
จะออกฝั่งนู้นนะ
เขาน่าจะเอาเหมือนกันอะ
มาช่วยฝั่งนี้เดี๋ยวรถผมไม่แรงตามไม่ทัน
รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอให้มันออกจากโรงพยาบาลก่อน
นี่มันจะออกแล้วพี่
ออกแล้ว ฝั่งนี้ซะเยอะ
บทร้องเพลง
โคตรเยอะ
มานะ
GTB ดำฝั่งสุดเทานะพี่
ตำรวจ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 
เอานีออนดิ ไอ้35หลุด35หลุด
นีออนหลุดพี่
35หลุด35ขาวหลุด
รถตู้มา
เอา35 35ดิ
ไม่เหลือเลยไอโนอ่ะ
มันมาละ
ทำสี่พังง่ายนะทำสี่ได้นะ
35จะพัง35จะพัง
โอ้หมอ
ตกรถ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 สีขาว
เล่นก่อน
ลงไปเล่นลงไปเล่นลงไปเล่น
กระเด็น
เราผมโดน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 
สวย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 
โอเคพี่
ให้ไม้ตีให้ไม้ตี
เขาลงแล้วเขาลงแล้วพอ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายแล้วตายตาย
ล้ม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 
ชิบหายแล้วลงจากรถไม่ได้ลงจากรถไม่ได้
ลงลง
พี่ตีล็อกรถเหรอ
โนโนโน มาเล่นปากหลามดิสวยล่วงไปดิโง่ตำรวจมาตำรวจมาพี่ตำรวจมา
เล่นต่อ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 เอาให้ตาย
เป็นที่อะไรมึงอ่ะ
พี่ใครมันบู๊อ่ะ
โนแลนบูธพี่
ถอยไหมพี่เขายิงแล้วอ่ะ
มาแล้ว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 
เออเอาให้มันตาย
ห้าเฮ้ยพอ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
พอ
ขึ้นมา
ถ้าเห็นใคร
สวยพี่เมื่อกี้พูดสวยแล้วอีกนิด
พอก่อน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 
เอามัน
พอก่อนพอก่อน
ตีมัน
พอพี่ตำรวจยิงผมแล้ว
พี่ระวังนะเดี๋ยวเขาจับนะ
แต่ว่าขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถจับมันจับ
จับแล้วนะ
ตำรวจจะยิงแล้ว
บังให้ TK ดิบังให้ TK ดิ
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
รถไปเลยไปเลยเราไปดิไปดิ
ไปเลยอ้าวแล้วพี่ไปชน
ตำรวจไม่จับไฮเชสอ่ะ
ผมขอโทษครับ
ไปดิไปดิ
ออกไปเลยพี่ออกไปเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ได้ไม่ต้องรีบ
จุดยิงยางล้มสี
มุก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 
พี่เราบอกผมก็ดับไฮเชฟเพราะว่าไฮเชฟเขาอยู่ดีแล้ว
ไม่มุกมุกมุกกลับบ้านกลับบ้าน
ออกจากวงแดงอ่ะ
ออกจากวงแดงแล้วกลับบ้านรวมบ้านฝั่งเรามีใครตายเปล่า
ผมตาย
ตายพี่ผมอยู่กับสกาย
เราอุ้มมาเปล่า
อุ้มมาแล้วพี่
โอเคไปโรงพยาบาลอุ้มไปโรงพยาบาลเลยที่เหลือลงบ้านที่เหลือลงบ้าน
ไปช่างก่อนก็ได้ไปเก็บรถเบิกใหม่กัน
อยู่กับผมด้วยหนูกลัว
ค่อยๆค่อย
เดี๋ยวหนู
รอบถึงแน่
พี่
หนูกลัว
ถ้าลงมาเลยหนูอยู่ด้วยเพราะจะมานอนเก็บ
เมื่อกี้มันลบเยอะป่ะ
เก็บรถเบิกใหม่เก็บรถเบิกใหม่
เยอะพี่
ไอ้พายุมันคุยวอตอนผมนั่นนะข้อเสียครับคุยวอมันไม่บูทหัวให้อ่ะ ผมรู้วิธีการมันบู๊และกันบู๊อ่ะคุยวอลโอเคมันจะบู๊หัวไม่ได้
ฟุตบอลคุยวอลยังไง
แต่โดนมีด
เวลาคุยอะพี่ลองกดไปพี่คุยวอล
ใครนอนเตียง
ไม่หมายถึงตอนบูทยังไงบูทยังไง
บู๊เข้าหน้ามันอะเวลาคุยวอลมันจะไม่โดนหน้ามันแต่พายุแม่งรอดเฉยเดี๋ยวผมจะไม่ดูดิ
ไอ้เหี้ยโนเขาก็บูทใหม่ไอ้เหี้ยอะไรแล้วสรุปมันตายป่ะเมื่อกี้
ตายพี่ผมตีตาย
ตอนนี้พายุไม่ตาย
มันบู๊ใส่ผมพี่ผมจัดให้
พี่ถ้ากินได้10ตอนนี้คุกแล้ว
ตำรวจมาบ้านเหรอพี่
เอาดิเอาปะล่ะ
ตีตำรวจ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
มาทำไมอ่ะอ๋อ
นี่ผมตีมันต่อหน้าตำรวจ
ดูเขาไม่ดูเฉยต้องออกไปเข้ามา
เข้ามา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 
ไดมอนด์เข้ามาไดมอนด์
พี่ตีเมื่อกี้ผมบอกไอ้คุณตำรวจยี่ในDC แล้วว่าให้เอาตำรวจออกไปก่อนแล้วค่อยเข้ามาทีหลังเมื่อกี้ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาเร็วขนาดนั้นตำรวจยี่บอกว่าลูกน้องเขาว่าเข้าไปเลยไม่ฟัง
หมายถึงอะไรนะอีกทีหนึ่ง
ผมมารู้จักกับตำรวจยี่ใน Discord หนึ่งคือดิสตำรวจเก่าอ่ะแล้วผมก็เลยบอกคุณยี่ว่าเอาตำรวจออกก่อนเพราะผมจะมี story การแถวโรงพยาบาลเมื่อกี้ที่มีตำรวจมายุ่งอ่ะ แล้วตำรวจยี่ก็บอกให้ตำรวจออกมาแล้วแล้วพอเราตีกันอ่ะไอ้ตำรวจคนนั้นก็ขี่เข้าไปใหม่ตำรวจยี่ก็แบบไอ้เหี้ยเขายังฆ่ากันไม่เสร็จเลยอะไรรีบเข้าไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นคนที่จะให้ฆ่ากันเสร็จก่อน
เสือกนะ
ตำรวจ
เมื่อกี้สูตรเทาได้ลงป่ะ
ลง
สกายอ่ะ
คนหนึ่งพี่
คนตายด้วยนะ
เขาเปลี่ยนชุดแล้วเขาไม่เล่นแล้วนะเขาไปฟาร์มต่อมั้ง
ผู้หญิงอะนะ
ไม่ มันจะร้องเพลงแล้วพี่มันเล่นไม่ได้
ใช่อีกห้า
ดูเขาร้องเพลงป่ะพี่
ไปดิต้องไปดิ
ไปได้ไปได้
ไปก็ไปฟังพี่ตีร้องเพลง
แล้วไม่ใช่แล้วไอ้ สรุปก็คือไอรีนก็ร้องไม่ได้อีก ไอกูเราปวดตับ แล้วมีใครเป็นประกวดวะเนี่ยแก๊งเราอะ
เสียงแบบผมมันน่าจะประกวดด้วยพี่
ผมไม่แน่ใจว่ามันติดรถหรือว่าไอ้นั่นมันช่วย มันติดรถมั้งน่าจะ หรือว่ามันคุยวอลแล้วมันช่วย
แหมเฮียแล้ววิ่งตำรวจไอ้เฮียทำเหมือนตอนที่มันเล่น story กับเราเดะเลย วิ่งไปหาตำรวจใหญ่เลยเฮีย
เหมือนเด้
วิ่งหาตำรวจเลยนะตำรวจก็ไม่ทำอะไร
ตำรวจก็ไม่
บอกตำรวจยิงดิตำรวจยิงดิ
ทำพูดอย่างกับตัวเองดูกระทำไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะตัวเองดูคำบาดอยู่ไอ้เหี้ย แต่ตอนเนี้ยหมอไปไหนไม่รู้ เลือดผมเต็มแล้วแต่ผมออกจากเตียงไม่ได้อะ
หมอกักตัวไงพี่
เออไอ้เหี้ย
ถ้าพี่บอลท่าที่อะไหรอ่ะ
เฮ้ยบอล บอกหมอมาห้องไว้ลายหน่อยพี่ลุกจากเตียงไม่ได้
เขาไม่ลุกหรือเปล่าพี่
ไม่รู้นี่ต้องมา7 นาทีเหมือนกันทุกคน
7 นาทีเหรอ
พี่บอลอะไรอ่ะพี่บอล
ฮะ
ท่าที่อะไรอ่ะ
18
อันนี้เรายังจะเล่นกันต่อไหมพี่หรือว่ายังไงพอละ
เล่นไม่ได้ติดกิจกรรม
กิจกรรมมาพี่
ผมไปหาอาบน้ำกินข้าวกันได้ไหมพี่
กูกิจกรรมจะจบก็น่าจะล้างบาปพอดีป่ะพี่
เออ กินข้าวเดี๋ยวอาบน้ำด้วย
เออใช่ผมไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
ไปฟาร์มมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวรีบไปทำอะไรรีบไปทำเลยเดี๋ยวชิงธงทีมมันต้องเล่นนะ
โอเคพี่
อย่าลืมทุกคนสำคัญมาก
เลมอนอยู่ไหนเลมอน
แล้วก่อนนะคนเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ หลังจากคือล้างบาปผมถ้าเกิดได้เล่นยังไงเดี๋ยวผมมาเอาคลิปลงให้นะ